คุณผู้ชมครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมารายการ ZAAB TODAY นะฮะมีโอกาสได้พูดคุยเกี่ยวกับภารกิจของคณะอนุกรรมการการเผยแพร่ข้อมูลประชาสัมพันธ์ของวุฒิสภา ซึ่งวันนี้เองก็มีอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจนะฮะกับการจัดงานสัมมนาเชิงปฏิบัติเครือข่ายสื่อมวลชนภูมิภาคจังหวัดเชียงใหม่นะฮะจะมีกิจกรรมอะไรบ้างผลตอบรับเป็นอย่างไรวันนี้เราจะสัมภาษณ์กันแบบสดๆผ่านระบบซูมนะฮะส่งตรงจากเชียงใหม่เลยนะครับกับท่านสุวรรณีสิริเวชพันธ์นะฮะสมาชิกวุฒิสภาในฐานะประธานอนุกรรมการเผยแพร่ข้อมูลประชาสัมพันธ์วุฒิสภาครับ
อ่าสวัสดีครับพี่สุวรรณีครับได้ยินชัดเจนไหมครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
อ่าสวัสดี
สวัสดีคร
ค่ะ
ครับ
บสัวัสดีครับ
ค่ะคุณเต๋อ
ตอนนี้พี่สุวรรณีอยู่กับพี่สาธิตแล้วก็พี่แก้วนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
พี่สาธิต
อ่าพี่สาธิตเป็นตัวแทนจากสื่อมวลชนเนาะพี่แก้วเป็นตัวแทน
อ่า นะฮะ
ใช่ค่ะ
จากกลุ่มแม่บ้านนะครับ
เอ่อจากเป็นผู้แทนสื่อจากเชียงใหม่ค่ะใช่ไหมคะ
ครับ อ่า
ค่ะ
ครับพี่แก้วเป็นตัว
แล้วก็แก้วเป็นประธานสมาคมวิสาหกิจชุมชนบ้านสันละมุงค่ะ
อ๋อ
อ่าขออนุญาตเข้าคำถามเลยนะครับเวลาค่อนข้างมีน้อยการจัดสัมมนาเชิงปฏิบัติการเครือข่ายสื่อมวลชนภูมิภาคที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะฮะเป็นการจัดงานครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับแล้วก็การจัดงานครั้งนี้จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ยังไงครับ
ครับผม
พี่สุวรรณีครับ
ก็ต่อค่ะต่อเนื่องจากที่ไปออกรายการ ZAAB TODAY นะคะครั้งที่แล้วเราจัดสัมมนาครั้งนี้เป็นครั้งที่สามนะคะกับสื่อภูมิภาคครั้งที่เป็น จัดกับสื่อของที่เชียงใหม่แล้วก็สิบหกจังหวัดของภาคเหนือทั้งหมดนะคะครั้งที่หนึ่งจัดไปที่ขอนแก่นครั้งที่สำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่สองจัดที่ภาคใต้นะคะครั้งนี้เป็นครั้งที่สามค่ะวัตถุประสงค์ก็จริงๆแล้วเนี่ยวุฒิสภาเราเองมีบทบาทหน้าที่ในการทำงานหลายอย่างไม่ว่าจะการกลั่นกรองกฎหมายการให้ความเห็นชอบบุคคลในตำแหน่งสำคัญสำคัญนะคะและการควบคุมการหาราชการแผ่นดิน แล้วก็รวมทั้งลงพื้นที่รับข้อร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนหรือแม้กระทั่งบางครั้งมีพี่น้องประชาชนยื่นข้อร้องทุกข์โดยตรงมาที่สภาเราเนี่ยนะคะเราก็นำไปสู่กลไกการแก้ไขหลายอย่างเนี่ยที่เราทำเนี่ยเราคิดว่าหลายอย่างเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนที่ควรจะรับรู้ในวงกว้างก็ควรจะมีการที่เผยแพร่ออกไปการเผยแพร่งานที่วุฒิสภาทำในบทบาทหน้าที่ต่างๆจะผ่านทั้งสื่อในส่วนของ สื่อหลักเช่นทีวีต่างๆไม่ว่าจะเป็นช่องทางอสมทนะคะก็เคยให้ความอนุเคราะห์มาเป็นระยะระยะนะคะหรือว่าจะเป็นทีวีก็ตามหรือแม้กระทั่งทีวีวุฒิสภาเป็นสื่อหนึ่งที่มีความสำคัญที่ยิ่งหย่อนกับสื่อหลักๆที่เราพูดถึงรวมทั้งหนังสือพิมพ์ในส่วนกลางด้วยนะคะก็คือพี่น้องประชาพี่น้องสื่อมวลชนในภูมิภาคนะคะซึ่งเป็นกลุ่มที่อยู่ในกลุ่มเป้าหมายอยู่กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่แล้วก็พี่น้องที่เป็นสื่อภูมิภาคเนี่ย
ครับ
ทางวุฒิสภามองว่าทำหน้าที่หลักๆที่สองอย่างนี้เลยนะคะในการเผยแพร่ข่าวสารไป นอกเหนือจากนั้นแล้วพี่น้องประชาชนที่เป็นสื่อในภูมิภาคเนี่ยจะเป็นคนใกล้ชิดและก็รับรับรู้ปัญหาในพื้นที่ซึ่งถ้าหากว่าช่องทางระหว่างวุฒิสภากับสื่อในภูมิภาคที่จะติดต่อกันหลายเรื่องที่สื่อในภูมิภาคได้รับเรื่องร้องเรียนมาได้รับรู้ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนก็จะได้ส่งตรงให้ติดต่อวุฒิสภาได้อันนี้ก็เป็นเหตุผล
ครับ
หลักๆนะคะที่ทางวุฒิสภามาจัดโครงการสื่อภูมิภาคกับพี่น้องประชาชนในภูมิภาคนี้ค่ะทางสื่อค่ะ
ครับผม ครับผม
ครับ
แล้วในวันนี้ที่มีการจัดการสัมมนาเนี่ยนะฮะตั้งแต่เช้ามาจนถึงช่วงนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างครับ
กิจกรรมอะไรบ้างเดี๋ยว ไม่ทราบเดี๋ยวจะให้พี่สาธิตเป็นคนพูดดีไหมคะในฐานะเป็นสื่อนะคะว่าเช้าเนี่ยเรามีสัมมนาเดี๋ยวได้รับรับรู้อะไรบ้างเนี่ยช่วยยังไงและมีประโยชน์ยังไงอาจจะพูดเองก็อาจจะไม่ได้นะคะให้พี่น้องสื่อคุณสาธิตเป็นคนพูดให้ฟังจะดีไหมคะคุณแต่ตองคะ
อาเชิญ พี่สาธิตตอบได้ไหมอันนี้เมื่อเช้าร่วมกิจกรรมอะไรบ้างครับ
ครับผม
ครับเมื่อเช้านี้เราก็ได้มีเรื่องของการสัมมนานะครับถึงบทบาทของ วุฒิสภา
ครับ
หรือว่าสวเนี่ยนะครับให้รู้ว่า ท่านเนี่ยต้องการที่จะเข้าไปดูแลความเดือดร้อนแล้วก็แก้ปัญหาช่วยเหลือประสานงานปัญหาของประเทศชาติและก็ของพี่น้องประชาชน ก็มีผู้ที่มีคุณวุฒินะได้มาให้ความรู้แล้วก็แลกเปลี่ยนความต้องการของของสื่อมวลชนในภูมิภาคว่าทำอย่างไรที่เราจะสามารถนำเรื่องราวของ วุฒิสมาชิกไปเผยแพร่ให้คนในภูมิภาคหรือคนในชนบทเนี่ยได้รับทราบนี่ก็เป็นกิจกรรมหลักๆเป็นงานหลักๆเลยนะที่จัดขึ้นในห้องประชุมหลังจากนั้นณเวลานี้เนี่ยเรามาอยู่กันที่สันนาเมงนะเป็น
ครับ
ครับ
พื้นที่ของอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยก็มาดูกิจกรรมที่ทางสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยโดยท่านพลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพเนี่ยท่านได้เคยมาสร้างไว้และวันนี้เหมือนกับจะมาติดตามมาต่อยอดมาดูความสำเร็จซึ่งเราได้เห็นชัดเจนนะครับว่าพี่น้องที่ตำบลสันนาเมงของอำเภอสันทราย ได้รับความสำเร็จมีรายได้มีความเป็นอยู่ มีความรักความสามัคคีแล้วก็ ร่วมใจกันพัฒนาตัวเองพัฒนาอาชีพแล้วก็ส่งผลให้กับตำบลของเขาอำเภอของเขานะแล้วก็ทำให้คนที่เขา มีความลำบากยากจนเนี่ยมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นในระดับหนึ่งนี่คือสิ่งที่เราเห็นครับแล้วก็ในอนาคตเนี่ย
ครับ
ผมเชื่อว่าเรื่องราวเหล่านี้มันจะขยายตัวไปทั่วประเทศตามเจตนารมณ์ของท่านสมาชิกวุฒิสภานะครับอย่างน้อยสุดระยะหนึ่งปีหรือสองปีที่กำลังจะมาถึงผม
ครับ
ครับ
เองเนี่ยในฐานะที่เป็นตัวแทนสื่อมวลชนเชียงใหม่นะต้องขอขอบคุณท่านพลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพแล้วก็บรรดาสมาชิกวุฒิสภาทุกท่านที่ได้จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ขึ้นมาครับคุณกอบคุณก๊อฟครับ
ฮะ
นะฮะก็ถือว่าเป็นการที่ทำให้ทางสื่อมวลชนเองของพื้นที่นะฮะแล้วก็สมาชิกวุฒิสภาเนี่ยได้สื่อสารกัน
ครับ เออทีนี้หลังจากสัมมนาไปแล้วเนี่ยผลตอบรับเป็นยังไงบ้างครับกับผู้ที่เข้าร่วมสัมมนาครับ
นะฮะ
ค่ะผลตอบรับที่อย่างนี้นะคะคือนอกจากมีกิจกรรมที่คุณสาธิตไปแล้วเนี่ยเราก็มีเวทีที่รับฟังข้อสะท้อนจากสื่อสาธารณะรวมถึงออนไลน์ทีวีวิทยุหนังสือพิมพ์ที่มาร่วมเสวนาแล้วก็ได้ข้อคิดเห็นต่างๆที่เป็นประโยชน์มากมายสิ่งหนึ่งที่ต้องขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนที่เข้ามาสัมมนา on on onsite คือที่ที่เชียงใหม่เองกับทั้งออนไลน์ในสิบหกจังหวัดได้ได้ให้ข้อสังเกตและข้อเสนอแนะให้กับวุฒิสภาที่เป็นประโยชน์มากมายค่ะเพราะถ้าถ้าเรียนประเมินเอาจากสายตาคิดว่าสื่อมวลชนพี่น้องสื่อมวลชนที่มาร่วมสัมมนาก็พอใจกับสิ่งที่เราเอามาแล้วก็ทำให้เกิดช่องทางในการติดต่อระหว่างโดยตรงระหว่างวุฒิสภากับสื่อนะคะแล้วก็ ทางวุฒิสภาเองก็ดีใจค่ะว่าการจัดครั้งนี้เนี่ยทำให้การประสานงานความร่วมมือระหว่างทางวุฒิสภาเองกับสื่อเนี่ยเป็นไปได้ชัดเจนในช่องทางอย่างชัดเจนว่าสื่อหลายหลายสำนักก็รับรับปากกับเรานะคะว่าต่อไปนี้ถ้ามีข้อความข้อมูลอะไรที่เป็นประโยชน์กับประชาชนก็ยินดีจะเป็นสื่อกลางในการที่จะนำข้อมูลต่างๆเหล่านั้นไปยังพี่น้องประชาชนค่ะก็ส่วนหนึ่งเนี่ยส่วนหนึ่งในการทำงานของเราที่เมื่อกี้ทางคุณสติได้พูดมาแล้วนี่คือว่า
ครับ
เราโครงการสวประชาชนที่เราลงพื้นที่เนี่ยพอดีพี่แก้วนะคะที่ขอได้อยู่กับเราตรงนี้แล้วก็ได้ทำอะไรหลายอย่างมากมายอยากเล่าให้พี่น้องประชาชนแล้วก็ให้คุณเติมต้องฟังสักนิดหน่อยดีไหมคะ
อ่าได้ฮะอ่ะลองสอบถามพี่
ครับ
ค่ะ
แก้วนะฮะในฐานะประธานของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนใช่ไหมฮะ
ครับ พี่แก้วฮะหลังจากที่ทางมีการดำเนินการแนะนำแล้วเนี่ยผลเป็นยังไงบ้างฮะ
ท่าน ค่ะ ที่แรกอ่ะ กลุ่มของเราอ่ะจะของบประมาณหรือขออะไรอ่ะจากหน่วยราชการ
ครับ
มันไม่ค่อยไม่ค่อยประสบผลสำเร็จนะคะ
ครับ
ครับ
พอท่านสว สวประชาชนท่านลงพื้นที่มา
อ่า
รู้สึกว่าได้พบเลยค่ะอันนี้เป็นความดีใจและความภูมิใจของกลุ่มที่เราได้ดำเนินงานมาเราทำจริง
ครับ
เราทำจริงและเราก็ ต่อเนื่องนะคะท่านเห็นเห็นว่ากลุ่มของเราทำจริงท่านก็ลงมาช่วยเหลือแต่ตอนวันนี้ท่านมา และยังหวังอีกว่าอีกต่อไปอ่ะท่านจะมาช่วยพวกเราอีกแต่เราขอบคุณท่านสวท่านอ่าสิงห์ศึกสิงห์ไพที่นำคณะมาเยี่ยมกลุ่มเราและท่านยังรับปากอีกว่าท่านจะดูแลเราต่อเนื่องอันนี้เป็น
ครับ
ผลสำเร็จของการที่เราตั้งกลุ่มและเราตั้งใจทำงานตั้งตั้งใจทำเพื่อประชาชนเราไม่ใช่มีแต่กลุ่มวิสาหกิจของการทำเห็ดนะคะ กลุ่มของเรามีกลุ่มเย็บผ้าบ้านสันหลวงต่อเนื่องค่ะมีกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตอ่าทอผ้าสันเมงเป็นการลงหุ้นของเรานี่เรื่องหุ้นนี้เราจะไม่มีไม่มีปัญหาเพราะว่าเราระดมหุ้นเพราะเรามีกลุ่มออมทรัพย์
ครับ
หมุนเวียนกันสิบปีเรามีหมุนเวียนสี่สิบกว่าล้านแต่เงินที่ว่าสี่สิบล้านไม่ได้อยู่กับเรานะคะอยู่กับลูกสมาชิกค่ะแต่เรามีกลุ่มทำเห็ดอ่าเห็ดนางฟ้าโพธานเราทำเชื้อเองเพาะเห็ดเองแล้วก็มาผลิตเป็นอาหารสำเร็จรูปเองค่ะอัน
ครับผม อืม ครับผม
อันข้างหลังนี้ก็ฝากสื่อมวลชนด้วยนะคะ
นะฮะ
การสินค้าของแม่บ้านตำบลสันเมงก็จะมีเห็ดนางฟ้า เป็นไส้อั่วเห็ดและก็มีผ้าฝ้ายเสน่ห์เหนือในนามฝ้ายเสน่ห์เหนือค่ะ
ครับ
อ่า
ของเชียง
ผมอ่ะ
ครับผม
ค่ะ
นะฮะก็ถือว่าวันนี้
ครับ
ค่ะ
การจัดการสัมมนา
ฝากคุณผู้ชมด้วยไปอุดหนุนกันหน่อยเวลาหมดซะแล้ววันนี้
ครับผม นะฮะ
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณคุณก๊อฟนะคะ
ติดตามอย่างนี้ ติดตามกิจกรรมทั้งหมดนะฮะของทางวุฒิสภาได้นะครับว่าเขาไปทำงานที่ไหนทำสัมมนาที่ไหนนะฮะทาง
ครับ
Facebook Page ที่เราขึ้นให้ Facebook วุฒิสภานะครับผมวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณสุวรรณีสิริเวชพันธ์นะฮะสมาชิกวุฒิสภาขอบคุณพี่สาธิตแล้วก็พี่แก้วด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณทั้งสามท่านครับ
สวัสดีค่
ครับ
อ่า
ะ